ดีไซน์ด้านหน้าแบบ Hammerhead กับ Yaris ใหม่ปี 2023 ครับ วันนี้เราอยู่กับ Yaris ใหม่ครับ Yaris Minor Change ปี 2023 มีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 4 เกรดรุ่น Sport Smart Premium และ Premium S ครับสำหรับ Yaris คันนี้เนี่ยยังคงมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 1,200 cc ที่เป็นแบบ Dual VVTi-E เหมือนเดิมนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 92 แรงม้า ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ และก็มาพร้อมกับเกียร์ที่เรียกว่า CVTI เหมือนเดิมนั่นเองนะครับสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงของคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ยังคงเติมน้ำมันได้สูงสุดถึง E20 เหมือนเดิมนะครับ กดแบบยาวๆเลยครับ เอายาวๆเลยอ๋อ นะครับ ซึ่งเสียงแตรเนี่ยมันจะออกเป็นแบบ เรียกว่าเครื่องเสียงนะครับ เป็นที่เรียกว่าเครื่องดนตรีที่เรียกว่าทรัมเป็ตนั่นเอง เสียงเนี่ยมันจะออกเป็นสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยหรือว่าเสียงชิ้นนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มีในทุกเกรดรุ่นไม่ต้องตกใจนะครับ มันมีเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาให้ แล้วก็ผมบอกว่าผมชอบเสียงนี้มากนะครับ บีบอีกที ดีไซน์ด้านหน้านะมีการออกแบบมาใหม่ที่เรียกว่าดีไซน์แบบ Hammerhead มีการตกแต่งด้านหน้าใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ากันชนหน้าทำให้หน้าตาของเขาเนี่ยมีความดุดันมากขึ้น รวมถึงเนี่ยด้านล่างตรงนี้นะครับมีเส้นสายนะครับที่เป็นเหมือนโครเมียมให้ด้วยนะครับทำให้รถดูมีมิติมากขึ้น มาพร้อมกับไฟหน้าที่เรียกว่าโปรเจคเตอร์ LED และไฟ daytime มาให้ด้วยครับโดยเนี่ยไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยเป็นทั้งหลอดไฟสูงและไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันอยู่ในชุดเดียวกันเลยสำหรับดีไซน์ด้านข้างเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ายังคงเป็นเอกลักษณ์หรือยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลายล้อแม็กนะครับซึ่งเป็นล้ออลลอยเนี่ยทุกเกรดรุ่นเลยขนาดเหมือนเดิมนะครับคือขอบ 15 นิ้วนั่นเอง แล้วก็เป็น two-tone ปัดเงาสีดำแบบนี้ลายแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับขนาดยางเท่าเดิมนะครับก็คือ 185 60 R15 นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นยางที่เรียกว่ายางประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับเขาบอกว่ายางตัวนี้มีการปรับเรื่องของโครงสร้างมาใหม่ทำให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับช่วงล่างสำหรับตัวนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam เหมือนเดิม ซึ่งยังให้ของความในเรื่องของการเกาะถนน แล้วก็ความแข็งแรงทนทานที่เช่นเดียวกันนะครับเหมือนเดิม กระจกมองข้างนะครับที่เป็นสีดำเงานะครับพร้อมไฟเลี้ยวเนี่ยก็ยังมีให้หลังคาที่เป็นสีดำนะครับก็ตรงนี้เป็นหลังคาสีดำเลยนะจะมีด้วยกันอยู่2เกรดรุ่นก็คือรุ่นพรีเมียมกับ Premium S นะครับสำหรับ2รุ่นบนเท่านั้น ส่วนในเรื่องของเสาอากาศครีบฉลามตอนนี้เราเป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้กับทุกเกรดรุ่นเลยซึ่งเมื่อก่อนใครบอกว่าในตัวที่เป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยอยากได้เสาอากาศครีบฉลามสำหรับคันนี้เราก็มีให้เช่นเดียวกันสำหรับด้านท้ายเนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของสเกิร์ตด้านท้ายครับนี่สเกิร์ตด้านท้ายเนี่ยมีการดีไซน์ออกแบบมาใหม่นะครับแล้วก็เป็น ลายที่เป็นเรียกว่าคาร์บอน Kevlar ด้วยเนี่ยมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ รวมถึงตัวสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยมีการดีไซน์ออกแบบสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยออกมาแบบมาใหม่นะครับให้ดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับส่วนไฟท้ายนะครับก็ยังคงเป็น LED เหมือนเดิมที่ให้ความสวยงามแล้วก็ความส่องสว่างนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีเรื่องของฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้าต่างๆนะครับยังฝาท้ายยังคงเป็นไฮดรอลิกเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมอยู่ใน Yaris Minor Change ปี 2023 นะครับ วัสดุการตกแต่งของเขาเนี่ยเขาจะใช้เป็นวัสดุตกแต่งที่เป็นพวกแบบสีซาติน ไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลด้านหน้า ตัวตกแต่งต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นสีซาตินนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น push start นะ ตัวพวงมาลัยที่เป็นหุ้มหนังนะครับ แล้วก็จะมีการเดินด้วยสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะครับ ก็ทำให้รถดูมีความสปอร์ตมากขึ้น ก็ปรับได้ 2 ทิศทางนะครับ ขึ้นกับลง สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ ก็สามารถที่จะรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้ แล้วก็ควบคุมในเรื่องของหน้าจอ MID ได้ด้วยเช่นเดียวกัน หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็มีการดีไซน์ออกแบบมาใหม่นะครับ ให้ดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น มาพร้อมกับจอแสดงผลการขับขี่ที่เรียกว่า TFT ขนาด 4.2 นิ้วนะครับ ซึ่งหน้าจอเครื่องเสียงตัวนี้ให้หน้าจอที่เป็นขนาดใหญ่มากเลยนะครับ ก็ให้หน้าจอขนาดที่เป็นแบบลอยขึ้นมานะครับ ขนาดถึง 9 นิ้วด้วยกันนะครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วย ยังรองรับ Miracast ได้ด้วยสำหรับใครที่ใช้ระบบ Android ต้องการสะท้อนภาพหน้าจอตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ย เรามีกล้องที่เรียกว่า PVM หรือกล้อง 360 องศามาให้ แล้วเขาบอกว่ากล้องตัวเนี้ยกล้อง 360 องศาเนี่ยสามารถจับวัตถุเคลื่อนไหวได้ด้วย ก็คือหมายความว่าถ้ามีใครเข้ามาก็จะมีแถบเส้นเกิดขึ้นด้านข้างนะครับ มีลำโพงให้มากสุดถึง 6 ลูก ตัวเนี้ยคุณจะได้แอร์ที่เป็นแบบอัตโนมัตินะครับหรือแอร์ออโต้นั่นเองนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้ แต่ว่ามันไม่ได้ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา เกียร์ก็ยังเป็นแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือเป็น Super CVTi เหมือนเดิมนะครับ คันนี้คุณจะได้ในเรื่องของกระจกตัดแสงสะท้อนที่เป็นแบบ EC Mirror ให้ด้วย ได้กล้องบันทึกภาพด้านหน้าตัวใหม่ครับ ที่สามารถเชื่อม Wi-Fi กับมือถือได้ ก็คือหมายความว่าปกติเราจะดูข้อมูลในกล้องใช่ไหมเราต้องดูแบบจาก Memory Card ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยถ้าคุณเชื่อม Wi-Fi กับกล้องปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถที่จะดูในมือถือได้เลยนะครับก็สะดวกสบายมากขึ้นตัวนี้ก็มีมาให้ แต่ว่ามันเป็นแค่กล้องบันทึกภาพด้านหน้าเฉยๆนะ ไม่ได้มีด้านหลังนี่ก็เสียไปนิดหนึ่งก็ยังมีกระจกแต่งหน้าให้ แต่ไม่มีไฟให้นะ แต่ก็สุขสบายมากขึ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น Premium จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์เป็นหนังสีดำน้ำตาลสำหรับในตัวเบาะเนี่ยก็จะมีการตกแต่งด้วยแถบริบบอนนะครับก็คือเป็นแถบเส้นเนี่ยครับสีน้ำตาลนะครับให้เบาะเนี่ยดูมีสไตล์มากขึ้นนะครับรวมถึงเดินด้ายสีน้ำตาลนะครับให้ match รับกับตัวของเบาะนะครับซึ่งจะเป็นทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะครับแต่ว่าเบาะเนี่ยก็ยังเป็นเบาะเลื่อนแบบธรรมดานะครับไม่ได้มีเบาะไฟฟ้านะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ใน ตอนหลังนะครับผู้โดยสารตอนหลังละกันของตัว Yaris Minor Change ปี 2023 ครับ ก็อย่างที่บอกไปสำหรับคันนี้เป็นรุ่น Premium ก็คงเป็นเบาะหนังสังเคราะห์แล้วก็มีการตกแต่งด้วยแถบริบบอน แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยสำหรับตัวนี้เนี่ยสามารถพับแยกแบบ 60-40 ได้ด้วย ซึ่งตัวเบาะเองก็นั่งสบายอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีที่พนักวางแขนเนาะด้านหลังเนี่ยเขามีไฮไลท์อยู่จุดหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือนี่ครับ เป็นช่องต่อ USB Type C ครับมาถึง 2 ช่องด้วยกันนะครับ มีกระเป๋าเก็บเอกสารด้านหลังนะครับ แต่มีแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือมีฟากซ้ายฟากเดียว ไฟในห้องโดยสารก็ยังคงเป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เป็นสีขาวสำหรับรุ่นนี้ที่เป็นรุ่น Premium นะครับ เรามีการใส่ ความปลอดภัยเพิ่มเข้ามาให้อีก 2 อย่างก็คือที่เรียกว่า BSM กับ RCTA ครับ ก็คือตัวที่ Blind Spot Monitor ที่กระจกมองข้างด้านซ้ายและขวา นะครับ เวลามีรถเข้ามาในจุดบอด รวมถึง RCTA ก็คือเวลาที่เราถอยรถออกจากนอกซองใช่ไหมครับ Rear Cross Traffic Alert ก็จะช่วยเตือนให้เรา รู้ว่ามีรถมาตัดผ่านด้านหลังนะครับ ก็ช่วยเรื่องความปลอดภัยมากขึ้น ส่วนความปลอดภัยอย่างอื่นล่ะยังมีไหมก็ตอบเลยว่า คันนี้เนี่ย ระบบ LDA ที่เตือนออกนอกเลนถนนยังมีไหมก็ต้องตอบเลยว่ายังมีอยู่เหมือนเดิม TCS ที่ระบบเตือนก่อนการชนมีไหมก็ยังคงมีให้เหมือนเดิม และระบบความปลอดภัยพื้นฐานไม่ว่าจะเป็น VSC ABS EBD BA ทุกอย่างยังมีให้ครบเหมือนเดิมนะครับ และยังมี Airbag ให้มากสุดถึง 7 ลูกด้วยกัน โอ้โห บอกว่าความปลอดภัยแบบครบครันจัดเต็มนั่นเองนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญ คันนี้เนี่ยสำหรับตัวปรับปรุงใหม่เนี่ยเราใส่กล่องที่เรียกว่า LDCM ให้ด้วย ซึ่งจะส่งผลยังไงครับ ก็ส่งผลให้ คุณลูกค้าเนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชันที่เรียกว่า T-Connect ได้นั่นเองนะครับแอปพลิเคชัน T-Connect ก็คือดียังไงก็ค้นหารถได้ดูน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ รวมถึงการจองศูนย์บริการหรือการใช้งานต่างๆ หรือขอความช่วยเหลือต่างๆได้นะครับในแอปพลิเคชัน T-Connect แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับประกันภัยที่เรียกว่า PHYD นะครับ Pay How You Die ขับดีลดให้ก็คือถ้าคุณขับรถดีก็จะได้ส่วนลดในปีต่อๆไปนั่นเอง นี่ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับใครที่สนใจคันนี้คันที่ผมกำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ สีนี้แบบนี้ ราคาอยู่ที่ 691,000 นะครับ คันนี้นะ เพราะว่ามันเป็นหลังคาดำ เป็นสีขาวมุกหลังคาดำราคามันอยู่ที่ 691 ครับผม แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ ราคาก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ถูกใจสนใจแคมเปญพิเศษยังไงไปติดต่อได้ที่โชว์รูมที่เราได้บอกไว้นะครับสำหรับโชว์รูมของเรานะครับที่ toyota นครพิงค์ทั้ง 3 สาขานะครับสำนักงานใหญ่ที่แยกแม่เหียครับสาขาที่ 2 สาขาสันทรายและสาขาที่ 3 ที่แยกหมู่บ้านภูสาขาลำพูน ถูกใจที่ไหนไปที่นั่น รักที่ไหนไปที่นั่น ชอบที่ไหนไปที่นั่น แต่ถ้าคิดถึง toyota ต้องคิดถึง toyota นครพิงค์นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่า รุ่นไหนมีอะไรที่น่าสนใจสำหรับ Yaris Minor Change ปี 2023 ให้ฟังกันครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ